ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาล้างแอร์นะครับวันนี้ แอร์ตัวนี้เหมือนมีอาการน้ำหยดนะครับ น้ำหยดแล้วก็เอ้ยไปไหนละ ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการน้ำหยดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่หยดนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดแอร์ แล้วก็มีคราบเชื้อราสกปรกมากครับดูข้างบนครับ โอ้ฝุ่น นี่นะ โอ้ ครับใช้ได้ โอเคเย็นดีนะครับเดี๋ยวเราก็จะปิดเบรกเกอร์ปิดแอร์แล้วก็ ลองทำการล้างดูก่อนนะครับ ฝาครอบ